เอาครับพี่น้องครับสำหรับเช้ามื้อนี้โอ้ยเป็นตะนายให้เนาะครับพี่น้องครับนี่ เรียบร้อยโรงเรียนกขหกครับพี่น้องครับนี่ล้มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้องครับนี่หลังจากสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมา ล่มประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้หลังจากที่ฝนตกลงมานะครับผลปรากฏว่า ไปทั้งหมดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับในพื้นที่การเพาะปลูกกขหกนะครับผมต้นสูงนะครับของพี่น้องปองปายนะครับหนึ่งไฮหน้านะครับอยู่ตรงนี้ประมาณสามไร่ครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับมีบางพื้นที่นะครับผมที่ห่วงข้าวของกขหกจมน้ำด้วยนะก็ยิ่งทำให้เกิดผลเสียหายนะครับให้กับเขานะครับกขหกต้นสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับเฮาสิมาทำการเปรียบเทียบนะครับความสูงของต้นข้าวนะครับและก็เรื่องของการล้มนะครับของข้าวสองสายพันธุ์นะครับเป็นข้าวเหนียวนาปีเหมือนกันนะครับนั่นก็คือข้าวกขหกนะครับต้นสูงนะครับและก็กขหกเตี้ยพันธุ์ใหม่น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องไปที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube ที่มีชื่อช่องว่าแฮปปี้ การเกษตร แชนแนลนะครับเป็นช่อง YouTube นะครับที่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการทำนานะครับที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในประเทศไทยนะครับผมได้รับโล่เงินจาก YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะนอกจากนั้นนะครับสนับสนุนโดยแฮปปี้ การเกษตรนะครับเป็นศูนย์จำหน่ายพันธุ์ข้าวที่มีจำนวนสายพันธุ์มากที่สุดในประเทศไทยครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับอย่างที่ผมได้เกริ่นนำนะครับกับพี่น้องป้องไปนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าวันนี้ เราจะมาทำการเปรียบเทียบนะครับข้าวสองสายพันธุ์ครับกขหกต้นสูงครับผม เมฟเอเลียดอยู่นี่ครับผมนี่เนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับหลังจากที่เจอพายุฝนนะครับเมื่อวานนี้เนาะแล้วเราจะมาเปรียบเทียบกับกขหกเตี้ยพันธุ์ใหม่นะครับน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับนี่ห่อเบิ่งกันชัดๆนะครับผมนี่สำหรับข้าวกขหกต้นสูงครับนี่เนาะ กล้องด้านหน้าด้านนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งกันชัดๆนะครับผมหลังจากที่เข่าสลัดเกสรนะครับแล้วก็มีน้ำนมขึ้นมานะครับผลปรากฏว่ากัดทยอยล้มเรื่อยๆครับพี่น้องครับนี่เนาะ แล้วก็โดยเฉพาะอยังยิ่งเจอพายุฝน ฟ้าฝนลงฤดูกาลนะครับก็เลยเฮ็ดให้กอขอหกต้นสูงนะครับผมนี่ล้มไปเบิดเลยทีเดียวนะครับผมนี่คือสภาพเนาะ เอามาที่นี่เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับไปพบกับกขหกเตี้ยพันธุ์ใหม่หรือว่าน่านห้าเก้าของเราได้เลยครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้นะครับเรามายังแปลงของแฮปปี้การเกษตรนะครับผมนี่ข้าวเหนียวต้นเตี้ยพันธุ์ใหม่ล่าสุดครับน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดครับผมนี่เนาะ อยู่แปลงของแฮปปี้การเกษตรของเฮานะครับพิกัดนี้อยู่บ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาอย่างที่พ่อแม่พี่น้องปองไปเห็นกันอยู่นี่ครับผมนี่ สำหรับข้าวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปข้างนี้ครับผมนี่เนาะ บ่ว่าสิเหลียวไปทางใดครับพี่น้องครับนี่เห็นตะไบธงสั้นสังล่างอยู่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับนี่มาเบิ่งห่วงครับผม ปาดเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับเขาจะมาว่าจากันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า ลักษณะของหมากลักษณะของห่วงนะครับลักษณะการจับของน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับข้าวเหนียวเตี้ยของเรานะครับแต่ว่ามื้อนี้เข้ามา โฟกัสนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความสูงนะครับผมแล้วก็ การล้มนะครับของข้าวสองสายพันธุ์เปรียบเทียบกันนะครับระหว่างน่านห้าเก้า เบอร์สิบแปดนะครับผมที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายเห็นกันอยู่ตรงนี้ครับผมนี่เนาะ แล้วก็ข้าวกอของหกต้นสูงนะครับซึ่งเป็นข้าวเหนียวหน้าปีนะครับผม แต่ว่าลักษณะของพันธุ์ลักษณะประจำพันธุ์จะแตกต่างกันครับพี่น้องครับนี่ เอาให้พี่น้องนะครับได้เบิ่งกันตรงนี้ครับพี่น้องครับนี่ นี่คือน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับผมนี่เนาะ นี่อีกมุมด้านหนึ่งครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะได้พันธุ์ข้าวปลูกนะครับทุกสายพันธุ์บ่ว่าสิเป็นข้าวหน้าปีหรือว่าหน้าปังข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับแล้วก็ข้าวพันธุ์พื้นเมืองต่างๆนะครับที่แฮปปี้การเกษตรนะครับผม รวมไปจนถึงข้าวสายพันธุ์นี้ครับน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับก็สิมาโฟกัสนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการจับเป็นยังไงบ้างนะครับ การจับของรวงข้าวเนาะแต่ว่าที่พ่อแม่พี่น้องปองไปเห็นกันอยู่นี่โอ้ย เป็นแต่สอนให้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเขาจังบอกจากกันนะครับผม เอานี่ครับสามหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้าครับ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอาจังในฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมกับทีมงานขออำลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับกขหกพันเตี้ยสายพันธุ์ใหม่ของเราครับผม